กลับแล้วครับขบวนห้าสามหกนะครับ ได้ คิว เอส วาย ห้าสองสามหนึ่งนะครับทำขบวนกลับนะครับ ตามหลังสี่สามสองไปเลยนะครับ กดไปแล้วนะครับขบวนห้าสามหกนะครับ มาแล้วครับขบวนห้าสามหกนะครับ ได้ จี เอ สี่ห้าห้าเก้านะครับคันเดิมนะครับทำขบวนกลับนะครับวันนี้ ผ่านบ้านแฮดมาตั้งแต่ สามโมงครึ่งนะครับสามโมงสามห้านะครับ ตอนนี้ สี่โมงยี่สิบแล้วนะครับ ใช้เวลาวิ่งห้าสิบห้านาทีนะครับบ้านแฮดเมืองพลนะครับ สี่หนึ่งแปดก็ออกบ้านไผ่มาครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้ อ่าผ่านเมืองพลมาแล้วนะครับขบวนห้าสามหก คืนนี้นี่ก็มีห้าห้าเจ็ดเพิ่งเริ่มวิ่งอีกแล้วครับเริ่มวิ่งวันที่ยี่สิบวันนี้นะครับออกแก่งคอยมาแล้วนะครับแล้วก็ตองห้าก็ออกแต่วันนะครับวันนี้ออกตั้งแต่เที่ยงสี่สิบนะครับ แล้วก็ห้าสามหนึ่งออกบางละมุงมาตั้งแต่ บ่ายโมงสี่สิบกว่านาทีนี้ แต่ก็มาถึงนี่ ดึกเหมือนเดิมนะครับ มาแล้วครับขบวนห้าสามห้านะครับ วันนี้ก็ได้ จี เอ คันเดิมนะครับ สี่ห้าห้าเก้านะครับ เพิ่งมาเมื่อวันก่อนนะครับเมื่อวานก็หยุดวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮดตีห้าสี่สิบแปดนะครับ อ่านึกว่าใครนะครับช่างเครื่องโต้งโบกมือทักทายนะครับช่างเครื่องโต้ง เพิ่งทำห้าสามห้าสามสองกลับไปเมื่อวานนะสงสัยจะนอนอยู่ที่ บัวใหญ่นะครับ <laughs> เช้านี้เลยได้ทำห้าสามห้า ขึ้นมาขอนแก่นอีกนะครับ <laughs> ช่างเครื่องโต้ง <laughs> กลับแล้วครับขบวนห้าสามหกนะครับ กำลังจะผ่านเมืองพล สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ มาก่อนสี่หนึ่งแปดนะครับวันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับนี่ สี่หนึ่งแปดเพิ่งออกท่าพระนะครับเพราะว่าสี่หนึ่งแปดนี่ช้าอยู่สามสิบสามนาทีนะครับวันนี้ ปกลกับช่างเครื่องโต้งนะครับเปิดหวีดทักทายนะครับโบกมือทักทาย มาแล้วครับขบวนห้าสามหกนะ สงสัยจะได้จอดรอทางที่บ้านหันนะครับ เพราะว่าขบวนห้าหกนี่เพิ่งผ่านไปเมื่อสักพักนี่ จอดรอทางมาตลอดนะครับตั้งแต่ท่าพระนะ <laughs> เพราะว่า ห้าสามหกวันนี้ออกค่ำนะครับออกขอนแก่นนี่ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะฮะห้าสามหก อ่าเขียวพอดีนะครับ ไม่ทันจอดนะครับ <laughs> อ่าผ่านมาแล้วนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดก็กำลังจะเข้ามาพอดีนะครับ มาแล้วครับ ขบวนห้าสามหกนะครับวันนี้ออกค่ำนะครับ <laughs> กำลังจะผ่านบ้านแฮด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ คันเดิมครับขาประจำห้าสามห้า ห้าสามหกนะครับ จี เอ สี่ห้าห้าเก้านะครับ อ่า ผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับขบวนห้าสามหก ส่วนรถแก๊สนี่ห้าสามสองนี่ออกค่ำนะครับ สูบถ่ายเสร็จประมาณหนึ่งทุ่มนะครับมืดนะครับวันนี้ <laughs> กว่าจะออกก็ประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่มนะครับรถแก๊ส อ่ามาแล้วครับขบวนห้าสามหกนะครับ ก็กลับ ค่ำเลยนะครับ ก็กำลังจะผ่านบ้านแฮด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ ผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับห้าสามหก ห้าหกศูนย์ก็กลับแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะสองทุ่มนะครับบ้านแฮด แต่ก็ผมไม่ได้อยู่รอถ่ายนะ กลับแล้วครับขบวน ห้าสามหกนะครับ กำลังจะผ่านบ้านหันนะครับ อ่าผ่านบ้านหันไปแล้วนะครับขบวนห้าสามหกนะ ไอ้ขบวนห้าสามสองก็ออกบ้านแฮดมาแล้วนะครับตอนนี้ผ่านบ้านแฮดมาแล้ว มาแล้วครับขบวนห้าสามห้านะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮดนี่ตีห้าสี่สิบเก้านาทีนะครับ ห้าสามห้านี่วิ่งประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นาทีนะฮะจากบ้านไผ่บ้านแฮด น่าจะได้ จี เอ คันเดิมนะครับสี่ห้าห้าเก้านะครับวันนี้ ไปแล้วครับขบวนห้าสามห้า วันนี้ก็มีห้าสามหนึ่ง ห้าห้าเก้าไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ขบวนตองห้านะครับที่ยังไม่มานะครับ น่าจะอยู่แถวแถวบ้านวัดตะแบกอะไรนี่ครับบนเขานะฮะตองห้า